เธอฆ่าสามีอย่างโหดร้าย และซ่อนไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา2 ปี เจ้าสาวคนนี้ทำไมช่างโหดร้ายจัง วันนี้เราจะมาแบ่งปันคดีที่น่าตกใจกับทุกคน มันคือคดีตู้เย็นซ่อนศพที่มาเลเซีย ในอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งย้ายออกไป มีตู้เย็นที่เหม็นตลอดเวลา ตู้เย็นใบนี้ช่วยไขคดีฆาตกรรมที่ถูกซ่อนไว้หลายปี คนที่โดนดูถูกและถูกทำร้าย ในที่สุดภรรยาแสนสวยก็หมดความอดทน และเธอได้ลงมืออย่างเงียบๆ โดยยัดสามีใส่ไว้ในตู้เย็น แล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นล่ะ สามีภรรยาคู่นี้ดูเหมือนจะรักกัน อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ สวัสดีครับ นี่คือห้องสืบสวนลึกลับ วันที่ 29 กรกฎาคม ปีคศ 2007 มีชายคนหนึ่งชื่อเฉิน ได้ซื้ออพาร์ตเมนต์มือสองที่อยู่ชั้น 19 ย่านไฮเอนด์ในกัวลาลัมเปอร์ราคา 460,000 ริงกิต ในขณะที่เขากำลังทำความสะอาดบ้านใหม่อย่างมีความสุขนั้น อยู่ๆก็เจอกับศพที่ถูกซ่อนอยู่ในตู้เย็น กลายเป็นคดีที่ถูกเปิดเผยขึ้นในมาเลเซีย ตามรายงานที่ให้ไว้กับตำรวจกัวลาลัมเปอร์ วันหยุดสุดสัปดาห์เดือนกรกฎาคมปีคศ 2007 นายเฉินเจ้าของอพาร์ตเมนต์คนใหม่ นำอุปกรณ์ทำความสะอาดมากมาย เข้าไปทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ เมื่อเขาเปิดประตูก็พบว่าห้องนั้นมืดสนิท และมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา ไฟฟ้าของเพื่อนบ้านโดยรอบก็ไม่ดับ นายเฉินคิดว่าเป็นเพราะห้องนี้ไม่ได้ใช้งานมานาน อาจจะเป็นเพราะค้างชำระค่าไฟ นายเฉินไม่ได้ใส่ใจมากนัก จึงเริ่มทำความสะอาดพื้นก่อน แล้วก็ไปจ่ายค่าไฟ แต่เมื่อเขาหันไปรอบๆและเข้าไปในครัว ก็ถูกตู้เย็นที่มีขนาดใหญ่ดึงดูดสายตาเขาไว้ ตู้เย็นใบนี้สูงมาก ถูกพันด้วยเทปสีดำเป็นชั้นๆ และด้วยความอยากรู้อยากเห็น นายเฉินจึงฉีกเทปออก และเปิดประตูตู้เย็น นอกจากมีถุงพลาสติก5ใบแล้ว มันยังมีกลิ่นเหม็นมาก เพราะทนต่อกลิ่นไม่ไหวนายเฉินจึงถอยหลังออกไป 2-3 ก้าวและรวบรวมความกล้า เปิดถุงพลาสติกใบหนึ่ง ดูได้แค่แวบเดียว เขาก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ และรีบวิ่งออกจากห้อง และโทรแจ้งตำรวจด้วยมือที่สั่นเทา หลังจากการสอบสวนเบื้องต้นในที่เกิดเหตุ ตำรวจพบว่าในถุงพลาสติก 5 ใบ ประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆของศพ จากซากศพจะเห็นได้ว่าศพถูกเก็บไว้นานกว่า1 ปี คาดว่าเหยื่อถูกฆ่าตายมานานกว่า1 ปีเช่นกัน นอกจากนี้หลังจากค้นหาอย่างละเอียดเกือบ 5 ชั่วโมง ตำรวจยังพบเบาะแสที่เหลืออยู่ อย่างเช่น บนโต๊ะข้างเตียงในห้องนอน มีรูปคู่ชายหญิง จากการโพสท่าถ่ายรูป เห็นได้ว่าทั้งสองคนมีความสนิทสนมกันมาก ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้า มีสำเนาใบขับขี่ของผู้หญิง จากข้อมูลนี้ ตำรวจจึงตามหาตัวผู้หญิงคนนั้นได้อย่างรวดเร็ว ผู้หญิงคนนี้ชื่อนอร่า ปีนี้อายุ 33 ปี เธอมาจากรัฐซาราวัก ประเทศมาเลเซีย มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และมีรูปร่างที่เพรียวบาง ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ เมื่อตำรวจเจอกับนอร่า จึงสอบปากคำเธอ นอร่ามีท่าทีสงบมาก เธอพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ เธอได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดี ตามคำให้การของนอร่า ผู้ชายในรูปชื่อ วูยูเชิง เป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ เป็นสามีที่หายตัวไปหลายปี แต่เนื่องจากพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน หลังจากที่วูยูเชิงหายตัวไป นอร่าจึงไม่ได้แจ้งตำรวจ แต่รีบย้ายออกจากบ้านหลังเก่าและกลับไปอยู่กับแม่ เมื่อได้ยินคำให้การนี้ ตำรวจก็เริ่มสงสัยพฤติกรรมแปลกๆของนอร่า พอรายงานการเปรียบเทียบ DNA ของซากศพในตู้เย็นนั้น ตรงกับ DNA ของวูยูเชิงที่หายไป ตำรวจสืบสวนเบื้องต้นพบว่า ผู้ตายวูยูเชิงอายุ 39 ปี มีส่วนสูง 173 เซนติเมตร แต่งงานกับนอร่าอายุ 33 ปี และได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในกัวลาลัมเปอร์เมื่อปีค.ศ. 2005 วันที่ 1 สิงหาคม ปีค.ศ. 2007 ตำรวจกัวลาลัมเปอร์กลับไปที่เกิดเหตุ และเริ่มค้นหารายละเอียดเป็นครั้งที่ 2 พบว่าในอพาร์ตเมนต์มีร่องรอยการต่อสู้ที่ชัดเจน มีของเหลวสีแดงติดอยู่บนผนัง เตียงคู่ในห้องนอนถูกทำลายจนเสียหาย ตำรวจสรุปว่า วูยูเชิงน่าจะถูกฆ่าตายด้วยของมีคมบางชนิด นอกจากนี้ วูยูเชิงคือผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ แต่เป็นเพราะเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และผิดนัดจำนองมาเกือบปี ธนาคารจึงเอาไปประมูล นายเฉินได้ซื้อในราคา 460,000 ริงกิต อีกอย่างนายเฉินใช้เวลาออมเงินครึ่งชีวิต บ้านที่ซื้อมากลับกลายเป็นบ้านผีสิง ฆาตกรตัวจริงจะเป็นนอร่าภรรยาของวูยูเชิงหรือไม่ พวกเขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันแน่ นอร่ามักจะบอกหลายครั้งว่า เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอดีตสามีของเธอ ดังนั้นตำรวจจึงสอบสวนความสัมพันธ์ในสังคมของวูยูเชิง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต และฐานะทางการเงินของเขา แต่ที่น่าแปลกก็คือ หลักฐานทั้งหมดแสดงให้เห็นว่า วูยูเชิงไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครเลย นอกจากนอร่าภรรยาของเขาคนเดียว เขามักจะทุบตีนอร่าเป็นประจำ ดังนั้นตำรวจเชื่อว่าฆาตกรก็คือนอร่า จึงจำลองเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุขึ้นมา วันหนึ่งในปีคศ 2005-2006 วูยูเชิงและนอร่าทะเลาะกันอีกครั้ง เขาทุบตีนอร่าตามปกติ หลังจากที่เขาสงบสติอารมณ์ลงแล้ว เขาจะกลับไปพักผ่อนในห้องนอนของเขา นอร่าไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้ ในที่สุดเธอก็ระเบิดอารมณ์โกรธออกมา เธอได้เดินไปหยิบอาวุธมีคม และค่อยๆเดินเข้าไปหาวูยูเชิงที่กำลังหลับอยู่ หลังจากฆ่าวูยูเชิงแล้ว นอร่าจึงซ่อนศพของเขาไว้ การจัดการปกปิดศพใช้เวลาอย่างน้อย 72 ชั่วโมง เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่ผู้หญิงสวยและบอบบางเช่นนี้ จะทำเรื่องที่โหดร้ายแบบนี้ได้ เธอฆ่าสามีอย่างเลือดเย็น และยังยัดศพของเขาไว้ในตู้เย็นเกือบ2 ปี แล้วผู้หญิงที่ถูกสามีทุบตีควรต่อต้านอะไรไหม เมื่อเจอกับข้อกล่าวหาของตำรวจ ตอนแรกนอร่าไม่ได้สารภาพผิด และยังคงปิดบังด้วยเหตุผลต่างๆ เมื่อเธอได้ยินว่าตำรวจพบอาวุธที่น่าสงสัย เธอก็ยอมรับผิดทันที พร้อมกับยอมให้ดำเนินคดีเธอ ตามคำให้การของนอร่า หลังจากที่ฆ่าวูยูเชิงสามีของเธอแล้ว เธอกลัวว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผย จึงหาวิธีซ่อนเพื่อปิดบังความจริง เธอใช้เวลา 3 วันเต็มในการกำจัดศพ และนำศพมาใส่ไว้ในตู้เย็น หลังจากที่จัดการเรื่องนี้เสร็จ นอร่าจึงเก็บข้าวของของเธอ และกลับไปอยู่บ้านกับแม่ สำหรับแรงจูงใจที่ทำให้นอร่าทำร้ายคนอื่นนั้น พ่อของนอร่าบอกว่า ครอบครัวไม่ได้ยินดีกับการแต่งงานของลูกสาว แต่ลูกสาวยังฝืนที่จะแต่งงานกับวูยูเชิง แต่น่าเสียดายที่ชีวิตแต่งงานไม่ได้มีความสุขอย่างที่เธอคิด เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของวูยูเชิงทำให้เขาตีนอร่าบ่อยๆ สิ่งนี้ติดอยู่ในใจของนอร่ามาโดยตลอด ตราบใดที่สามียังมีชีวิตอยู่ คงต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดไปตลอดแน่ นอร่าทนไม่ไหว เธอจึงได้ก่อเหตุฆาตกรรมนี้ขึ้น ในเดือนตุลาคมปีคศ 2007 ก็ได้มีการเปิดพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่านอร่าจะสารภาพผิดและได้รับโทษแล้ว แต่เมื่ออยู่ในชั้นศาล จู่ๆเธอก็กลับคำสารภาพ อ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ทำให้ตำรวจที่รับผิดชอบการสอบสวนคดีนี้ทำอะไรไม่ถูก ต้องกลับไปหาหลักฐานอีกครั้ง แต่ที่น่าเสียดายก็คือ 2 เดือนผ่านไป พวกเขายังไม่พบหลักฐานสำคัญ ดังนั้นนอร่าที่เป็นผู้ต้องหาจึงพ้นผิด และได้รับการปล่อยตัวจากศาล แม้ว่าครอบครัวของวูยูเชิงจะยื่นอุทธรณ์หลายครั้ง แต่ทั้งหมดก็ถูกศาลฎีกาปฏิเสธ ตอนนี้นอร่าเป็นอิสระ ในที่สุดเธอก็สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้แล้ว แต่ความรู้สึกของเธอยังคงว่างเปล่า ถึงแม้ว่าเธอจะมีใบหน้าที่สวยงาม แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เธอ เพราะพวกเขากลัวว่าจะกลายเป็นเหมือนวูยูเชิง เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้